ชิ้นส่วนแรกนะครับที่ผมเจอปัญหานะครับก็คือ ในส่วนของหัวนะครับชิ้นส่วน i2 แล้วก็ i3 นะครับที่ติดไปด้านหลังเนี่ย มันจะหลุดง่ายนะครับอันนี้ผมต้องใช้ กาวสองหน้านะครับ เป็นเทปกาวสองหน้านะครับแปะเพื่อช่วยให้มันติดกันได้นะครับไม่งั้นมันจะชอบเด้งหลุดออกมานะครับ ชิ้นมันเล็กด้วยนะครับถ้าเกิดมันหลุดออกมาเนี่ยอาจจะหายได้นะครับอันนี้ก็เตือนเพื่อนๆที่ต่อตัวนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ ผมมีปัญหานะครับก็คือ ในส่วนของ ตัวขานะครับ ขา ด้านขวานะครับ ก็คือเจ้าชิ้นเนี้ยนะครับมันติดไม่ได้ มันชอบเด้งหลุดออกมานะครับเป็นข้างเดียวด้วยนะครับเท่าที่ผมลองต่อดูนะครับ ข้างเนี้ย ต่อได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ข้างนี้ต่อได้นะครับ แต่ข้างนี้ต่อไม่ได้นะครับมันจะเด้งหลุดออกมาเดี๋ยวผมลองแกะออกมาให้ดูนะครับ มันก็คือชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง ประกบเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับ พอผมดันเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะเด้งออกมานะครับ เห็นไหมครับ มันไม่อยู่ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีแก้มันนะครับง่ายสุดนะครับก็คือติดกาว นะครับแต่ผมไม่อยากติดกาวเข้าไปนะ อาจจะต้องตัดตรงนี้ออกอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดดูนะครับว่าได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองคัตเตอร์ธรรมดากันครับว่าจะช่วยได้ไหม ก็เฉือนออกนิดนึงนะครับน่าจะช่วยได้ บางๆนิดเดียวนะครับ ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกันข้างนี้หน่อยนึงนะครับ เหมือนกับว่ามันพลาสติกมันหล่อมาไม่ดีแล้วตรงนี้มันเด้งทำให้เด้งออกนะครับ ถ้าไม่อยู่จริงๆก็คงต้องใช้วิธีติดกาวนะครับ ผมว่า ไม่น่าอยู่ต้องติดกาวแล้วครับตัวเนี้ย นะครับ นะครับผมก็ ลองแก้ดูแล้วนะครับ ก็ผมใช้วิธีตัดนะครับตัดด้านนี้นะครับ อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตัดให้มันเฉียงเข้าด้านใน นะครับเพราะว่าจากที่สังเกตดูเนี่ย ก็คือเวลาเราดันเข้าไปเนี่ย ชิ้นส่วนมันจะเด้งออกนะครับ ผมก็เลย เนื่องจากตอนแรกมันหล่อมาเป็นลักษณะนี้นะครับพอดันเข้าไปปุ๊บมันก็เลยดีดออก นะครับผมก็เลยตัดชิ้นส่วนเป็นลักษณะนี้นะครับเฉียงไปอีกด้านหนึ่งนะครับให้มันจิกเนื้อพลาสติกไว้นะครับ มันก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องติดกาวแต่มันก็จะหลุดง่ายกว่าฝั่งอื่นนะครับเนื่องจากเราเฉือนพลาสติกลงไปนะครับ เนาะเห็นไหมครับ อันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆจะติดกาวเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากติดกาวผมก็แนะนำนะครับ เป็น เทปกาวสองหน้าก็ได้นะครับอย่างเงี้ย นะครับ ที่ซื้อ ตามศึกษาภัณฑ์นะครับ ก็ตัดนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแปะช่วยยึดไว้นะครับมันก็ช่วยได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทบไปอีกหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ แปะไปนะครับก็ ช่วยประคองไว้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ให้มันไม่เด้งออกจากกัน ประมาณนี้ครับ อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมเจอปัญหานะครับก็คือ ชิ้นส่วนที่เป็นตัว PC นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับชิ้นส่วน ตรงเอวนะครับ มันถ้าต่อตามคู่มือเนี่ยมันต่อไม่ได้นะครับ ชิ้นส่วนนะครับ P5 นะ เป็นชิ้นส่วนยางแต่ว่า มันเป็นยางที่ค่อนข้างจะแข็งเกินไปหน่อยนะครับทำให้ ผมไม่สามารถดันในส่วนของเอวเนี่ย ต่อเข้ามา ติดกันได้นะครับ เนื่องจากว่ามัน กดไม่ลงนะครับกดแรงก็กลัวจะหักนะครับแล้วก็ ผมก็พยายามระมัดระวังนะครับ แต่มันก็ดันหักอยู่ดีนะครับเป็นจุดที่ผมไม่คิดว่ามันจะหักด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเดือยตรงนี้ มันหักนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเราต่อตามคู่มือเนี่ย เป็นชิ้นนี้นะครับ ต่อเข้ามาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ยึดเป็นไว้นะครับ นะ กดลงอีกนิดนึงนะครับ เนี่ย เป็นชิ้นเนี้ยนะครับ ผมกดแรงนะครับจนไอเนี้ย มันหัก ครับทำให้ชิ้นเนี้ยหลุดออกไปเลยนะครับอันนี้ผมเอากาวติดเข้าไปแล้วนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ชิ้นเอวตัวนี้ครับพยายามดันเข้าไปก่อน ดันเข้าไปในชิ้นยางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ค่อย ต่อส่วนอื่นๆประกอบเข้าไปจะดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูเลยนะครับ ก็ตามด้วยชิ้นนี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็เกือบหักนะครับสังเกตดูขาวๆแล้วนะครับ เนื่องจากตอนผมดันเนี่ยผมก็พยายามกดชิ้นเนี้ยลงไปนะครับ กดลงไปอย่างเงี้ยแล้วมือมัน ลูดลงมานะครับหักเลยครับสำหรับปัญหาที่เคยมีในเจ้า Heavyarms ตัวเก่านะครับก็คือ ชิ้นส่วน ที่เป็น แขนกลที่ Backpack นะครับมันฝืดนะครับ เวลาต่อแล้วจะหักนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ น่าจะแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่เจอปัญหาหัก นะครับมันก็ ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เวลาใส่เข้าไปแล้วบิดเนี่ยก็ไม่ได้หักนะครับ ต่อง่ายขึ้นเยอะนะครับคิดว่า น่าจะแก้ปัญหามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เจอนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ ระวังนะครับก็คือ ถ้า เพื่อนๆจะต่อเป็น Igel Pack นะครับก็ผมแนะนำนะครับ ชิ้นส่วนที่เป็นไหล่ตรงนี้นะครับ ให้ เปลี่ยนเป็นชิ้นส่วน Y17 กับ Y16 นะครับต่อเข้าด้วยกันเลยนะครับไม่อย่างนั้นเพื่อนๆจะต้องไปนั่งถอด ไอตัวไหล่มันออกมาอีกทีหนึ่งนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ ก็คือชิ้นส่วนเนี้ยต้องเป็นสีดำนะครับ อันเนี้ยตอนแรกผมก็ต่อตามคู่มือนะครับ ก็ เหมือนเจ้าตัว Heavyarms ตัวเก่านะครับ ปรากฏว่า มันต้องถอดออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชิ้นส่วน Y17 กับ Y16 แทนนะครับ ไม่งั้นมันจะ ใส่ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของขาก็เหมือนกันครับ ในส่วนของขาก็ ถ้าจะใช้ Igel Pack ก็ ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนตั้งแต่ ตรงข้อกลมๆนี้เลยนะครับ แต่นี่เปลี่ยนไม่ยากครับ อันนี้แค่ดึงกระบังหน้าตรงที่ข้อเท้าออกนะครับ แล้วก็ ถอดที่เป็นปุ่มตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปแทนก็ได้แล้วนะครับ แต่ในส่วนของหัวไหล่เนี่ยต้องรื้อออกมาใหม่ ตั้งแต่ ข้างในเลยนะครับ ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่า ต่อง่ายครับ ง่ายมาก ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ใช้กาวใช้อะไรแปะไปธรรมดาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เป็นปัญหานะครับ สวยงามอยู่นะครับ ในส่วนของคลิปปัญหาในการต่อก็มีเท่านี้นะครับ